ครับก็ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวติ่งดิจิมอนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง BNPC Channel นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะมาบอกวิธีฟาร์มกล่องเหรียญนะครับ สำหรับเจ้าไอเทมกล่องเหรียญเนี่ย นั้นมีประโยชน์ยังไง ก็ประโยชน์ของมันนะครับ ก็เอาไว้ใช้พัฒนาร่าง ตามเงื่อนไขของแต่ละร่างนะครับ อย่าง ยกตัวอย่างเช่น เจ้าตัว Veemon อย่างเงี้ยนะครับ จะพัฒนาไปเป็นเจ้า X Veemon อย่างนี้ มันก็ต้องใช้ เจ้าเหรียญดราก้อนทั้งหมด 300 แต้มนะครับ นี่ เราก็กดไป 300 แต้ม กด 3 ครั้งนะครับ มันก็จะเหรียญหนึ่งมันจะมีประมาณ 100 แต้ม ไม่ก็ 150 แต้มนะครับ จะเป็น X Veemon สำหรับก็วิธีฟาร์มแล้วนะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีแบบง่ายๆ ก็ วิธีแบบง่ายๆนะครับ ที่ผมใช้ในการฟาร์มเหรียญแต่ละครั้ง ก็ใช้เจ้าให้เพื่อนๆไอเนี่ย ทำตัวเจ้า Lilymon นะครับทำง่ายที่สุดละ มาสักตัวหนึ่ง เพื่อนๆก็ กดเข้าไปที่ Free Battle เลือกเลยครับ เลือกระดับเลือกว่าเราจะเอาเหรียญไหน มันจะมีบอกหมดนะครับ มีเหรียญ แมลง เหรียญ machine เหรียญแบบ แสงสว่าง เหรียญ นก เหรียญไดโนเสาร์ เหรียญมืดอะไรเงี้ยครับ ผมก็ตอนนี้ผมก็กำลังหา เหรียญ machine อยู่นะครับ ก็เลือกไป สักเลเวล 4ก็กดไปที่ตัว อันนี้นะครับ เจ้าตัวเนี้ยเราใช้เนี่ยแหละ ก็ให้ปล่อยให้มันตีไปนะครับ พยายาม ทำให้ damage มันแบบเราไม่โดน damage แบบ เยอะเกินไป แล้วเราก็ทำ damage ใส่ตัวดิจิมอนฝั่งตรงข้ามเห็นไหม น้อยน้อยน้อยลงนะครับ มันจะได้อยู่ได้นานไม่ได้ฟาร์มได้นานๆมันก็ drop มาแล้ว2เหรียญ2กล่อง เราก็ตีไปเรื่อยๆจนครบเวลาครับจนหมดเวลา เพื่อนๆ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ปล่อยให้มันตีไป พยายามทำ damage ให้มากกว่านะครับ มากกว่า ดิจิมอนฝั่งตรงข้าม อย่าพูดง่ายๆคืออย่าให้เลือดเราเสียเยอะกว่าดิจิมอนฝั่งตรงข้ามนะครับ มันก็ drop มาเรื่อยๆ ปล่อยให้มันตีไป นี่นะครับคือวิธีที่ผมฟาร์มเหรียญแบบ ง่ายที่สุดละ ที่เอามากดกันเยอะๆในเห็นแต่ละคลิปนะครับที่ 50,000 เหรียญ 5,000 บ้าง ประมาณนี้ครับ นี่ผมก็จะเก็บไปทำเจ้าตัว อะไรอะ บิทเกมอนนะครับที่เอาไว้รวมร่างกับ โอเมกามอนร่าง ออเตอร์เอสนะครับก็เก็บได้ ประมาณ100 กว่าเหรียญละ ก็จะปล่อยหมดเวลา ประมาณนี้ครับเราก็จะได้มา เราก็หาไปเรื่อยๆครับ หาอีก กดไป เลือกเจ้าตัว Machine นะครับนี่ แล้วก็ปล่อยให้เขาตีไปครับ ที่ฟาร์มเหรียญเพื่อนๆก็ต้องทำเจ้าตัว Lilymon นะครับเอาไว้ใช้ฟาร์มเหรียญ ก็เวลาอัพ status ก็ อัพ ให้มันสมดุลกันนะครับ พอมันสมดุลแล้วจะเลือกตีตัวไหนเราก็ไม่ต้องไปอัพอีกแล้วนะครับ ฟาร์มได้เรื่อยๆเลยทีนี้ ออกมาอีกแล้ว1กล่อง2กล่องแล้ว เราก็ตีไปเรื่อยๆครับ ปล่อยเขาตีไป นี่นะครับวิธีง่ายๆที่ผมหาเหรียญได้เยอะๆ มี เพื่อนเขาถามมาว่าฟาร์มเหรียญยังไงให้ได้เยอะก็นี่แหละครับวิธีผมหามาได้ ฟาร์มเหรียญ ทีนึงก็ดับกล่องนึงบ้าง ทีก็8กล่องขึ้นก็มีนะครับ แล้วแต่จังหวะของมัน นี่ดูเหมือนจะได้แค่กล่องเดียว ตีไปเรื่อยๆ ตีจนแบบหมดเวลาเลยอะ พยายามให้เลือดเราลดน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับไม่งั้นเราจะไม่ได้เหรียญเราจะไม่ได้อะไรเลย สิ่งที่ drop มาให้ ครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็ เอาไปลองทำกันได้นะครับ ผมก็มาแนะนำแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีวิธีอื่นกันก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบคลิปนี้ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับก็ ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับ